นายอลงกรณ์พลบุตร รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ภายในสาขาพรรคประชาธิปัตย์เขต 2 จังหวัดจันทบุรี ที่ได้จัดงานสัมมนา และพบปะสมาชิกของพรรคเพื่อรับทราบนโยบายและกิจกรรมของพรรคค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลหนองคล้าตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ได้จัดเป็นพื้นที่สำหรับงานการสัมมนาในหัวข้อเรื่อง สาขาพรรคประชาธิปัตย์ลำดับที่ 162 โดยมีนายอลงกรณ์พลบุตร รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคณะเข้ามาตรวจเยี่ยม และมอบหมายนโยบายของพรรคให้กับสาขาพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีนายยุคลชนวัฒน์ปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดจันทบุรีพรรคประชาธิปัตย์ให้การต้อนรับ ซึ่งการมาในครั้งนี้นายอลงกรณ์ได้มอบนโยบายของพรรคโดยเน้นในส่วนของการขยายจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และฟื้นฟูสาขาพรรคที่อ่อนแอ ให้มีความเข้มแข็งภายใน 12 เดือน และจัดศูนย์ประสานงานตำบลให้ครบทุกตำบล โดยจัดตั้งคณะกรรมการจังหวัด และคณะกรรมการอำเภอขึ้น ซึ่งการจัดสัมมนาของสาขาพรรคประชาธิปัตย์เขต 2 ในครั้งนี้ เป็นการจัดตามนโยบายของพรรคเพื่อให้สมาชิกพรรคได้รับทราบนโยบาย และการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งสาขาพรรคประชาธิปัตย์เขต 2 จันทบุรี ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน หมุนเวียนไปทางอำเภอต่างๆ โดยในวันนี้ได้มีสมาชิกของพรรคจำนวนกว่า 200 คนมาร่วมในการสัมมนา
วัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองนะครับรวมไปถึงการรับฟังปัญหาของท้องที่ท้องถิ่น โดยเฉพาะในเรื่องของอาชีพ รวมทั้งการระดมความเห็นถึง แนวทางของการพัฒนา จันทบุรีแล้วก็ใน เขต2นี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรม ที่คู่ขนานไปกับการรับสมัครสมาชิก พร้อมกันนั้นเนี่ย ก็ ผมในฐานะรองหัวหน้าพรรคภาคกลางก็เป็น ครั้งแรกที่เป็นสาขาแรกที่เริ่มตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายเพื่อขับเคลื่อน ไปสู่เป้าหมายของการเพิ่มการเป็นแชมป์ของภาคกลางของพรรคประชาธิปัตย์
ครับแล้วก็ อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องแนวทางนโยบายที่มอบให้กับสาขาพรรคประชา
หัวใจสำคัญที่ได้มอบหมายก็คือการ จัดตั้งศูนย์อำนวยการพรรคระดับตำบลระดับอำเภอนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการจัดตั้ง กรรมการระดับอำเภอขึ้นที่นี่ ขณะเดียวกันก็ ให้สร้างเครือข่าย เพื่อที่จะได้ ทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรี กลุ่มผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.นะครับ หรือว่ากลุ่มเกษตรกรชาวสวนผลไม้ชาวสวนยาง ชาวประมงหรือแม้แต่สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว เราได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่า ในการทำงานจากนี้ไปเนี่ย จะต้องทำงานใกล้ชิดกับประชาชนให้มากยิ่งขึ้น พร้อมกันนั้นก็นำปัญหาของประชาชนเนี่ยนำเสนอทางรัฐบาล หรือว่า นำเสนอต่อสภา ในฐานะที่เป็น กระบอกเสียงของพี่น้องประชาชน